ครับนี่คือเตาเผาถ่าน ซุปเปอร์วัน ซุปเปอร์วันคือต่อยอดมาจากซุปเปอร์ซันนะเพราะว่าซุปเปอร์ซันเนี่ยก็จะมีแกนเหล็ก เขาจะทำเป็นรูปตัว L ตามความเข้าใจของอาจารย์นะครับ ก็เผาไหม้ควันเผาขึ้น ปล่อง ตอนแรกที่จุดไฟเผาถ่านน่ะ จุดไฟเผาถ่านประมาณ สามสี่ ชั่วโมงหรือว่าหกชั่วโมงอ่ะ ที่ว่าไม้ยังไม่คายเป็นแก๊สทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเกิดควันแล้วเขาก็จะเป็นปล่องแล้วก็จะพ่นขึ้นฟ้าตลอดเวลาเลย จนรอจนแก๊สมาแล้วมันถึงจะลุกเป็นไฟ นะครับ นี่ ของอาจารย์ไม่เหมือนเขานะครับ ไม่เหมือนเขาก็คือว่าเราจุดไฟ ใส่แย่แย่เชื้อไฟเข้าไปจุดไฟ เอ่อในห้องเผาไหม้ด้านในแล้ว ภายในหนึ่งนาทีไฟลุกแล้ว ควันตรงนู้นเราปิดเลยปิดสนิทปล่องจะไม่ให้ไม่เปิดเลยปิดสนิท แล้วมันจะมีควันได้ไงในเมื่อเตาเราปิดสนิท พอเตาปิดสนิทไม่มีควันไม่มีควันเราก็ใส่ไฟไปแล้วก็เปิดพัดลมไป มันเกิดการสันดาปเหมือนใต้โลกอ่ะเหมือนเหมือนใจกลางโลกเราอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมีปล่องหรอกจริงๆอ่ะมันสัดส่วนที่ปล่องภูเขาไฟมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเตานี้ก็สามารถลุกเป็นไฟได้ แน่นอนนะครับลุกเป็นไฟได้ อาจารย์ก็ทำขั้นบันได นะครับสองขั้น นะ ที่จริงเป็นขั้นนี้อีกขั้นหนึ่งเป็นสามขั้นแต่ตอนนี้เหลือสองขั้นเพื่อว่าอะไรเพื่อเราจะทำให้ขั้นให้มันน้อยที่สุดเพื่อจะเดินขึ้นเดินลงเนี่ยมันง่าย มันง่ายเห็นไหมก้าวสองทีก็ถึงแล้วแล้วก็มานั่ง นั่งแล้วก็หยิบไม้ไม้ไม้เชื้อเพลิงเชื้อไฟเราจะมาเรียงอย่างเนี้ยเรียงให้เป็นระเบียบข้างๆเตาเลย แล้วเอาใส่ใส่ในช่องที่เป็นก้านเหล็กเนี่ย ใส่ในท่อเนี่ยใส่แล้วก็เผา เผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆเผาไปประมาณแปดชั่วโมงนะหรือว่าหกชั่วโมงแต่อาจารย์เผา เมื่อวานเนี่ยวันที่สิบเอ็ดนะเผาไปตั้งแต่จุดตั้งแต่หกโมงครึ่ง ถึงบ่ายโมง ก็ประมาณหกชั่วโมงนะ หกชั่วโมงไม่เกินแก๊สมาแล้วควันมาแล้วบุ๊บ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 แตกนู่นแตกนี่แล้วนะครับถ้าทุกอย่าง ดีหมดมีควันวนเข้า ห้องเชื้อเพลิงเข้าไหม้ ถูกต้องตามระบบแล้วก็ สามารถมีตะแกรงเขย่าไม่ให้ขี้เถ้ามีอุดตันรูได้ตลอดเวลาก็มันก็ไม่มีควันเลย ต่อให้มีควันเยอะขนาดไหนมันก็ไม่มีควันมันจะถูกทำลายไปด้วยความร้อนของ ระบบในเตาเนี่ย นะครับแต่ถ้าทำไม่ถูกต้องหรือว่าไม่มีความรู้ไม่มาเรียนรู้มาศึกษา ไปทำเองก็ยังไงก็มีเพราะว่าอาจารย์ก็มีควันหลายครั้งแล้วในการที่ว่าจุดตอนที่ว่าควันบ้ามันเกิดอ่ะมันเอาไม่อยู่ พอเอาไม่อยู่แล้วมันก็จะมีมีสักครึ่งชั่วโมง จากจากสิบสองชั่วโมงหรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงลดลงมาเหลือประมาณสิบสามชั่วโมงแล้วตอนนี้ปิดเตาได้เลย แล้วก็ควันก็จะมีช่วงสั้นๆ พอพอมีปุ๊บเราทำระบบให้มันถูกต้องหมดก็จะไม่มีควันเลยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ ก็คือยังไงก็จะไม่เห็นควันแล้วต่อไปไม่เห็นเลย ทำถ้าต้องทำให้ถูกต้องเลยนะมันจะไม่มีอ่ะ ไม่มีทางมีควันเลยแล้วประตูเตาก็ คิดแบบมาสมบูรณ์แบบแล้ว ในการทำตรงนี้เป็นไม่ใช่เป็นบูธแบบซื้อแล้วครับ เป็นบรรพับที่คิดทำเองก็มาเรียนรู้ได้นะครับ ไม่สามารถจะให้ดูได้เพราะว่าฉาบปิดไปแล้ว ครับแล้วก็การสานเหล็กการทำประตูเตาทำยังไงให้มันทนเพราะว่าพังไป สามสี่ เที่ยวแล้ว แล้วก็ทำใหม่ก็เป็นความรู้ที่จะต้องมาเรียนรู้ที่นี่เลย ถ้าไม่มา ต่อให้ดูคลิปเท่าไหร่ก็ไม่มีทางที่จะไปทำได้หรอกเพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์ก็ ไม่รู้จักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็เป็นล้านๆคนแล้วมั้งที่ดูคลิป ครับแล้วก็คนที่มาเคยดูงานก็แล้วแต่กลับไปก็ ส่วนใหญ่ก็ทำไม่สำเร็จ ต่อไปก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นครับก็ มาดูแล้วกลับไปต้องทำให้สำเร็จแล้วอาจารย์จะติดตามผลทุกคน ต้องทำให้ได้ทำไม่ได้ไม่ต้องมาดูแล้วครับ มาดูแล้วต้องทำให้ได้ แต่มันทำได้ไงอาจารย์ก็บริการให้อยู่แล้วที่นี่มาก็มีที่พักให้ ที่พัก ฟรีไปเลยนะไม่คิดตังค์มาเรียนเลยครับมาช่วยเอาแรงมาช่วยแค่นั้นสองวันรู้ แล้วก็ติดตามผลด้วย ไปทำไส้เตาไปสร้างเตาไปทำอะไรออกแบบให้ทั้งหมด ถ้าตัวเองช่วยทำได้ด้วย มันก็จะใช้จ่ายน้อยไงเพราะดินปั้นเอาโครงสร้างเตาเราออกเหล็กต้องฝึกออก ออกเองออกออกเองไม่ได้ก็จ้างคุณมาออก แต่เราต้องเป็นผู้กำกับเวทีเองทำเอง มันก็จะถูกไงไม่ต้องไปซื้อเตาราคาแสนสองแสนมาเตาเราใหญ่กว่าเขาอีกนะแต่ราคาเราแค่เรือนหมื่น สามหมื่น สามหมื่นก็น่าจะจบแล้วนะอย่างเก่งก็สี่หมื่นเนี่ยอาจารย์คิดดูคร่าวๆอ่ะน่าจะจบ แต่ถ้ามาทำอย่างอาจารย์นี่งบมันเยอะเพราะว่าทำไปเรียนรู้ไป หรือไปทำไปเปลี่ยนไป แต่ตอนเนี้ยถ้าทำตามสูตรนี้คือนิ่งแล้ว ทุกอย่างนิ่งแล้ว มันก็จะ ไม่ต้องไปเดินหน้าก้าวถอยหลังสองก้าวอะไรแบบนั้นนะครับเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปแล้วมันไม่คืบหน้า ตอนนี้คืบหน้าอย่างเดียวเลย แล้วก็พัฒนาไปด้วยกัน ครับ นี่คือความหนาของเตาเดิมอ่ะมันหนาออกมานี่เนี่ยเอาขวดเลี้ยงแล้วเอาทรายกรอก คือไม่ให้มีอุณหภูมิผ่านออกมาได้เลยทำที่หลัง ทำใจไอ้เตานี่เสร็จแล้วข้างหลังนี่จะทำยังไงก็ได้ถ้าทำอย่างเงี้ยหนาขึ้นมาอย่างเงี้ยฉาบปูนสารเหล็กให้ดี เสริมไปมันก็อยู่เป็นพันปีอ่ะ เตาเนี่ย วงนอกไงมันก็อยู่เป็นพันปีอ่ะ ส่วนภายในเตา ภายในเตา ที่เป็นไส้กลางอาจจะสักสิบปีเปลี่ยนทิ้ง ถ้าทำถูกต้องตามระบบนะ เผาไปเถอะ ได้รายได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็ได้เตาก็คงเดิมเราก็พัฒนาไปเรื่อยทำน้องคงน้องคาทำอะไรมันก็สะดวกสบายไงอาจารย์ก็ค่อยๆทำเนี่ย มีหลังคามีอะไรขึ้นไปเรื่อยๆครับ ต่อไปมันก็ต้องไม่มีเปลวตอนนี้ไม่มีเปลวไฟแล้วเมื่อคืนทำ ปรากฏว่ามีควันขึ้นมาช่วงแรกๆนั้นเอาไม่ทัน เราพอปิดปุ๊บระบบเดินปุ๊บควันหายวึบหมดทั้งหมดก็จะมีเหล็กแดงๆร้อนอย่างเดียวเลยควันไม่มีเลยไร้ควันจริงๆไร้ควันคือว่าไม่มีจริงๆเลย มีแต่เหล็กแดงๆอยู่ก็ไปถ่ายคลิปไปดูแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ ไม่มีเปลวไฟให้สูงให้น่ากลัวแล้ว ถ้าสมัยก่อนก็อุ้ยมันจะไฟโดดไปหาอะไรไหมตอนนี้มันไม่โดดเลย ไฟไม่มีเปลวไม่มีเปลวพ่นเหมือนเอ่อเหมือนตังไอเตาซุปเปอร์วันอะที่มีไฟพ่นอยู่ ตรงเนี้ยมันไม่มีเลย แล้วก็เหมือนไอโรงไฟฟ้าโรงกลั่นน้ำมันอะมันจะมีไฟเผาแก๊สนะนะ ไม่ต้องแล้ว คือจุดประสงค์ของอาจารย์ก็คือพัฒนาให้ไฟอะมันไปลุกใจกลางเตาไง เข้าใจไหมครับถ้าเกิดเราเผาไหม้ตรงเนี้ย บนหัวเตาเนี่ย ความร้อนที่ได้อะมันมันขึ้นฟ้าไปเฉยๆไม่ได้อะไรแต่เรากดมันไว้แล้วก็ให้มันมันลุกใจกลางเตาให้มันร้อนแผ่ความร้อนในเตา อย่างเดียว นะ มันก็ได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนะไม่ถึงร้อยหรอกมันก็ยังมีไอร้อนออกไปได้บ้างต่อไปพัฒนาอีกเป็นชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วก็มาอบถ่านมาทำอะไรก็ได้ มันได้เยอะนะ เตานี่ไม่ใช่ว่าแค่นี้นะแล้วก็สร้างเป็นห้องอบถ่านบนหัวเตาหรือรอบเตาเนี่ยหุ้มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ เอาถ่านอัดแท่งมาเรียงก็อบฝนตกยังไงก็อบอยู่ตรงนี้เลยแห้งหมดเพราะมีหลังคาแล้วแล้วก็ทำให้ดีแล้วก็อบสมุนไพรอบต่างๆทำอะไรต่างๆ ได้เยอะไม่ใช่แค่นี้นะไม่ใช่ แค่ทำเตาแล้วก็ได้แค่เตาถ่านมันไม่ใช่แล้วทำเตามันได้อย่างอื่นอีกเยอะแยะเลยนะคุณค่า ดินที่ได้จากเตาเนี่ย นะ ก้นๆที่มันปนๆเศษทิ้งเนี่ยอีเนี่ยดำๆเนี่ยมันมาจากไอ้ห้องเผาไหม้ไงของอาจารย์แต่พอมาเตาใหม่แล้วมันจะไม่มีสีดำอย่างนี้เลยนะ สีดำเนี่ยมันจะปนถ่านมาด้วยไงที่มันไม่ไม่สุกอ่ะเนี่ยเนี่ยมันก็จะได้ถ่านอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเราไม่อยากได้ถ่านตรงเนี้ยเพราะเป็นไม้ไม่ดีอยู่แล้วเราเอาไปทำเชื้อไฟนะเนี่ยเห็นไหม พยายามเก็บเลือกมาเนี่ยก็เอาไปใช้ได้เราเอาไปใช้ได้แต่ไม่ต่อไปไม่มีแล้วมีแต่ขี้เถ้าสีขาวอย่างเดียว ขี้ที่เข้าสีขาวเนี่ยเราเอามาผสมแล้วไว้ยายาเตา ผสมซีเมนต์นะ ยาเตานะผสมทรายอีกนิดนึง มันก็จะมีประโยชน์กว่าที่เราจะให้มันมาเป็นอย่างนี้เพราะในห้องเผาไหม้ถ้าเกิดเรามีอย่างนี้เยอะมันก็จะตันไง ใช่ไหมพอเป็นขี้เถ้าขาวเนี่ยมันก็จะละเอียดแล้วก็มันจะไม่ฟูก็ไม่เต็มวัยไงเต็มช้านั่นคือ สิ่งที่ได้นะเนี่ยคือถังน้ำส้มควันไม้ทั้งนั้นแหละถังสองร้อยลิตรเนี่ยที่ตั้งสีน้ำเงินนะ ตรงนี้ ตรงนี้ที่จริงอ่ะเป็นห้องกันน้ำส้มควันไม้แล้วก็ควบแน่นควันให้ควันมันน้อยลงตรงนี้ไม่ต้องใช้ละทุบทิ้งคนที่สร้างไม่ต้องมาสร้างอย่างนี้เลยนะ เปลืองงบเปลืองประมาณนะ แล้วก็เหล็กเนี้ย เหล็กเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้ เอาเป็นท่อใยหินใยแก้วพอใช้เหล็กแต่บนหลังคานี่เตาอย่างเดียวตรงเนี้ยทางตั้งเนี่ยเราใช้เป็นท่อใยหินใยแก้วนะเหมือนข้างล่างที่ทำเนี่ยเป็นท่อใยหิน นะแค่นั้นเองนะแล้วก็ทำทางตั้งด้วยรอบเตาเลย เราก็จะประหยัดเงินไงเนี่ย ถ้าคนไม่คิดโอ้โหต้องทำอย่างอาจารย์ทุนเท่าไหร่เยอะแยะก็ต้องรู้จักว่าตรงไหน ตรงไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดประหยัดได้ก็ประหยัด เข้าใจไหมครับตรงข้างบนเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าไม่ทำเป็นเหล็กนะ เราเอาใช้เหล็กบางออยสารตรงนี้ให้ดีๆทนอ่ะเราก็ไม่ใช้เป็นเหล็กก็ยังได้เลย เราใช้เป็นท่อใยหินเลยแล้วก็ฉาบปูน เอาเหล็กสาร มันก็แน่นเหมือนกันเหล็กอะเหล็กเส้นอะสารบนท่อปูนอะแล้วก็ฉาบ เทเทให้มันแข็งแรงไปเลย มันก็แข็งแรงประหยัดนะพูดถึงว่าประหยัดนะนะก็ไม่แทบไม่ได้ใช้เหล็กเลย ไม่ต้องใช้ เหล็กก็ใช้คือเหล็กเส้นที่มาสานแล้วก็เทบนหลังเตาเท่านั้นเอง ส่วนด้านนอกนี่ใช้ตะแกรงลวดไก่อะกรงไก่อะ มาหุ้มพอหุ้มเสร็จปุ๊บฉาบปูน ประมาณหนึ่งนิ้วนะหนึ่งนิ้วมันมีรอยแตกร้าวมั่งเห็นไหม เนี่ยรอยแตกร้าวก็คือว่าไอ้กรงไก่อะเวลาสานอะเขาไม่ผูกแล้วก็ไม่ทำให้มัน คือ ไม่ไม่ไม่ทำให้ทั่วไงไม่ทำให้มันต้องผูกให้แน่นให้ติดต่อกันให้เป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ คือเกยกันอะเกยกันไม่ใช่ต่อกันชนนะ เกยกันมาทาบกันเกยกันไปกันไปรอยต่อ มันจะไม่แตกไง ไงก็ไม่แตก นะแล้วมันก็ซุกมันก็ซุดลงไปทั้งแท่งอะแต่จริงๆอะ ไอ้วิธีการทำเตาอะมันจะต้องเอาดินอะ ไปขุดดินมาแล้วก็มาทำโพน ทำให้ยกสูงไว้เลยแล้วก็ค่อยมาขุด เนี่ยก็ง่ายก็แทบจะไม่เสียอะไรเลยเสียแค่รถมาขุดขุดดินมาโพนเป็นเป็นรูปจอมปลวกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มาเจาะรูแล้วก็ค่อยเข้าไปข้างใน ให้มันแน่นก่อน ทิ้งไว้สักสองปีแล้วก็ค่อยมาขุดทำเตา เราก็ไม่ต้องมาย่ำดินย่ำอะไรให้เหนื่อยเลยนะทำทีเดียวจบ ครับ เหมือนเป็นขุดบ้านดินอ่ะเอ้ยเหมือนขุดถ้ำอ่ะไม่ใช่บ้านดินขุดถ้ำอ่ะขุดเข้าไปในจอมปลวกอ่ะอยู่ใจกลางอ่ะ เหมือนขุดบนใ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 นภูเขาอ่ะนะ ทำอย่างนั้นเลยก็ได้ แล้วส่วนข้างบนนี้เราก็ผูกเหล็กสารเหล็กแล้วก็เทซีเมนต์ มันก็ทนนะครับ ทนทานเหมือนกัน โอเคคลิปนี้สิบสองนาทีแล้วประมาณสิบสามนาทีให้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับ ก็เป็นคลิปแรกที่ยาวๆอธิบายเพราะว่าตอนเผาอ่ะขณะเผาแล้วมีคนมาเนี่ยไม่มีเวลาจะคุยเลย มันต้องสั่งนู่นทำนี่บอกอธิบายนู่นนี่ทำต่างๆแล้ว อาจารย์ก็ไม่ได้หยุดงานแล้วก็ควันมันรบกวน มันมีควันมีไอร้อนมีอะไรมันอดไม่ได้หรอกมันก็มีซึมๆออกมา แล้วก็มีกลิ่นเยอะซึมๆออกมาแต่อย่างเงี้ยมันสงบนิ่งแล้วไงเผาไปเมื่อวานเมื่อคืนก็ปิดเตาสี่ทุ่มครึ่ง จริงๆอ่ะสองทุ่มก็ปิดได้แล้วนะสองทุ่มปิดแล้วเพราะว่าแก๊สมันออกตั้งแต่บ่ายโมงไง บ่ายโมงมันเริ่มออกไปแล้วถ้าเราทำดีๆอ่ะหกโมงเย็นยังปิดได้เลย นะ คือการพัฒนาต่อไปคืออาจารย์จะพัฒนาไอ้ไส้กลางอ่ะให้มันเป็นสามชั้นเลยสามชั้นแล้วความร้อนอยู่แล้วก็ควันก็อยู่ในนั้นหมุนอยู่ในนั้นอ่ะหมุนอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยต่อไปอ่ะ คือรู้หมดแล้วทำหมดแล้วรู้หมดแล้วก็พัฒนาต่อไปแค่นั้นเอง ต่อไปก็มาเรียนรู้กันได้เลยแค่นี้ก็เอาไปหากินกันได้แล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไปหาใช้ในครัวเรือนเหมือนถังสองร้อยลิตรนะที่เขาทำนะ ไอเนี้ยเผาทิ้ง ได้เยอะกว่านะ สารพัดนะนะเรือนหมื่นนะนะ เตาหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสองหมื่นสามหมื่น ที่จะทำรายได้ได้เผาครั้งหนึ่งนะ มันได้มันขึ้นอยู่กับเราเราต้องทำยังไงไม่ใช่ว่าเราเอาไป ไปขายให้เขาขายส่งนะเราก็มาขายปีก ขายปีกแล้วเราก็เก็บถ่านป่นเก็บน้ำส้มควันไม้ขายแยกถ่านหมดขี้ฝุ่นขี้เถ้าเราก็มาทำเป็นซีเมนต์หมดทำยาแนวทำอะไรต่ออะไร ทุกอย่างใช้ได้หมด จากผลผลิตแล้วก็แก๊สที่เหลือแก๊สที่เหลือเราก็เอามาจริงๆอ่ะเอามาใส่ถังแล้วก็อัดเข้าถังแก๊ส เอาไปใช้ด้วยนะได้นะ ต่อไปนะ โอเคครับสิบสี่นาทีกว่าแล้ว ครับสวัสดีครับวันนี้ก็แค่นี้ขอกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจแล้วก็คนที่ชอบในสายนี้ก็ นะอย่าลืมนะเดี๋ยวจะเปิดช่องแล้วก็ดึงดึงเข้ามารวมกลุ่มกันเลยเพื่อเรียนรู้ด้านนี้กันโดยตรงนะครับเกี่ยวกับการเผาถ่านโดยตรงเลย ครับสวัสดีครับ